คิดไหมว่าวันนี้
จะมีใช่ไหมคะ? ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่าไม่ ตั้งแต่พอบอกว่า เคสหินแล้ว โอ้ ไงก็หมดหวังแล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็คุยกับเพื่อน ๆ ทุกคนว่า ไม่เป็นไร พี่ก็ไม่ได้เสียใจไม่อะไร อย่างน้อยคือทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำที่สุด ๆ แล้ว เรานี่แหละเกรงใจทีมงานด้วย แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้
สี่สิบห้า ปีแห่งความพลัดพราก วันนี้ใกล้จะจบลงแล้วค่ะ หลังจากที่ภารกิจการตามหาพ่อให้พี่ผึ้ง ต้องยอมจำนนให้กับเบาะแสที่พาเราไปเจอทางตัน เพียงแค่สะกดผิดไปแค่ตัวอักษรเดียวเท่านั้น แต่ท้ายที่สุดก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อโซเชียลช่วยให้ความหวังของพี่ผึ้งไปถึงหูลูกหลานของพ่อสมานตัวจริง จนทำให้เราได้ติดต่อกับพี่อุ น้องสาวต่างแม่ของพี่ผึ้ง และเมื่อได้พูดคุย เราก็ได้รู้ว่าพ่อของพี่อุ และพ่อที่พี่ผึ้งอยากเจอ คือคนคนเดียวกันค่ะ
เชื่อว่าพี่อุ๊อาจจะกำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่หรือคุณพ่อพี่อาจจะกำลังดูไลฟ์สดพี่อุ๊อาจจะเอาให้ดูอยู่ก็ได้ว่าหน้าลูกสาวตอนนี้พร้อมที่จะเจอ
จ้ะ
ถ้าคุณพ่อดูอยู่หรือญาติญาติพี่อุ๊ดูอยู่เนี่ยอยากจะฝากอะไรไปถึงเขาไหมคะ
ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้อง <chuckles>
อืม
พูดไม่ออก มันดีใจ
ดีใจนะอืมขอบคุณยังไง
<chuckles> ก็ขอบคุณที่เขายังแบบดันคอมเมนต์ให้เรารู้
อืม
อ่า เพื่อให้เราตามหาพ่อได้ง่าย
อืม
อืม ถ้าไม่มีน้อง เราก็คงไม่มีหวัง อ่า อย่างน้อย เราก็ยังคิดว่า ถ้าเขาไม่ต้อนรับเรา เขาคงจะไม่ดันคอมเมนต์ตัวนี้ขึ้นมาให้เรารู้อ่าว่าเขาเป็นน้องเรา
อืมอืม อืมอืม
แล้วเขายังมีชีวิตอยู่ เขาส่งมาให้ทางเพจฉันก็เหมือนกับคล้าย ๆ ว่า เขาก็ยังอยากเจอเรา
อืม
เออ เขายังอยากรู้จักเรา ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ใจพี่คิดเนาะ เขาจะคิดว่า อุ๊ย ไม่ใช่ อ่า พี่น้องกัน ไม่ใช่อะไรกัน ไม่ เราไม่สนใจหรอก จะไปคอมเมนต์ไปทำไม อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอเรารู้แล้ว ก็คือขอบคุณ ขอบคุณน้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกอย่างของครอบครัวพ่อที่ยังเปิดรับ อ้าแขนรับเรา
อืม
อ่าในอ้อมกอดที่ว่าเราจะได้ไปหาพ่อ คือไม่รังเกียจเรา ถึงเราจะไม่ได้อยู่กับเขา แต่อย่างน้อยเขาก็ยังให้โอกาส ณ จุดนี้ ดีใจมากค่ะ และขอขอบคุณมาก ขอบคุณน้องด้วย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ยังเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนนี้ได้ไปหาพ่อ <chuckles>
ฝากอะไรถึงคุณพ่อหน่อย
พ่อคะ รอนะ หนูจะไปหา
อ๋อพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
โอเคจ้า
จากสุพรรณบุรีที่เราแทบพลิกแผ่นดินตามหาพ่อสมาน ที่ไหนได้เขายังอยู่ที่เดิม คือบางด้วน ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความพลัดพรากค่ะ จากบ้านอีจันไปถึงบ้านของพ่อสมาน เดินทางเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วความหวังของพี่ผึ้งก็จะเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะ อ่าอ่าโชว์ตัวโชว์ตัวนิดนึงนี่
งงงงงเอารถกระจกมาก็ได้
เออเออเออ
ปิดประตู รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเต้ยไปตามหาบ้านคุณพ่อแป๊บนึง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวออกมารับ
ค่ะ
โอเค
รถมันเข้าไม่ได้นะรอแป๊บ
ให้กำลังใจแฟนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคุณพี่นะ อ่าครับผม โอเค ไป
ไปย้อนกลับไปนี่
รอดูในไลฟ์สดรอดูคุณพ่อไปก่อนนะ
ไปสวัสดีครับพี่อู
ค่ะ
พี่อูตอนเนี้ยเมย์หันหน้าเข้าสำนักงานเขตภาษีเจริญเมย์ต้องไปทางไหนเอ่ย
อ่า ตอนนี้พี่อุ้ยอยู่หน้าเขต
พี่อูอยู่
ใส่เสื้อสีเทา
หน้าเขตใส่เสื้อสีเทา
กางเกงยีน
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเคครับ
และนี่ก็คือพี่อุ น้องสาวต่างแม่ของพี่ผึ้ง กุญแจสำคัญที่ทำให้เคสหินกลายเป็นปาฏิหาริย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่อู
พี่อูทักทายลูกเพจหน่อยครับ
คนนี้คือคนที่ทำให้ปาฏิหาริย์เกิดจริงๆนะครับ พี่อูดูรายการเต้ยอยู่เหรอครับ
<laughs>
แล้วถึงไปคอมเมนต์
ดูอยู่คือตอนแรกอะทำงานอยู่แล้วพกโทรศัพท์ไม่ได้อยู่แล้วแล้วจังหวะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เหรอ
แล้วนึกยังไงไม่รู้ว่าขอเดินไปที่โทรศัพท์ตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีแม่แม่แม่ของแฟนอะเขาโทรมาบอกว่าดูรายการหน่อยมีเหมือนชื่อพ่อเลยใช่พ่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเวลาไปดูก่อนว่าใช่ไหมอะไรไหมแต่คือยังไม่มั่นใจนะ
อ่าอ่า เหรอ
คือไม่มั่นใจว่าจะจะใช่ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนอะไรยังไง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันที่บ้านดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้
คุณพ่อรออยู่ใช่ไหม
โอเค
โอเคได้ครับ เดินเข้าไปไกลไหมจ๊ะพี่
ก็ก็นิดนึง
นิดนึงได้ โอเค
นิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเนี่ยค่ะถึงแล้ว
เอาถึงแล้วเธอเธอเธอ
ไหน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 
นี่ค่ะสายมือ
ซ้ายมือว้า
นี่
วสวัสดีค่ะมาแล
สวัสดีคร้ับ
ว
ว้าว ยังหนุ่มอยู่เลย
และนี่ก็คือโฉมหน้าของพ่อสมานแป้นสุวรรณ คนที่เราตามหาแทบพลิกแผ่นดินค่ะ
พลิกแผ่นดินสุพรรณบุรีหาสรุปมาอยู่บางด้วน โอ้ย เป็นไงมาไงครับพ่อ อยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีก็อยู่ตรงเนี้ย แล้ว
แรกๆ
ตอนที่เขา ไปจากผมเนี่ย คือตรงนี้มันยังไฟมันยังไม่ไหม้
อ๋อ ตรงนี้เคยไฟไหม้มาก่อนเหรอครับ
ครับ
วันนั้นทำอะไรอยู่วันที่พี่อุมาบอกว่าเอ้ยมีลูกสาวตามหานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอดีออกไปช่วยงานเขาครับ
ออกไปช่วยงานเขา
ตอนเย็นถึงจะมามาเจอกับลูกสาวลูกสาวอยู่ที่นู่นโทรมาบอก
อ่า
ก็เริ่มดีก็แบบว่าพูดง่ายๆก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเขานะ
ครับ
คือทางแม่เขาไม่อยากให้เจอผมนั่นเองคือ
อืมอืม
เราก็ไม่ใช่ว่าดีเดย์อะไรหรอกแม่เขาก็ดีกับผมอะแม่เขาอะนะ
อืม อืม
อันนี้ว่า ตอนที่เขาไปเนี่ยคือมันไม่เข้าใจกัน
อ่ามันเป็นปัญหาของของผู้ใหญ่กันณตอนนั้นนะ
มีปัญหากันแต่นี่ว่าพอเขาไปประมาณสักสองขวบหรือสามขวบเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ไม่มาเลย
คิดถึงลูกไหม
ก็คิดถึงก็เคยไปหาที่เขาเคยอยู่วัดโพนิมิตรเนี่ย ครั้งครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ไปไม่เจอแล้ว ไม่ใช่ว่าผมจะปิดกั้นลูกนะไม่ใช่คือก็เป็นลูกของเราเราก็ไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว
ครับ นี่ได้ไปตามหาพ่อตั้งแต่สุพรรณบุรีนู่นนะรู้ไหมนี่ สมานแป้นสุวรรณไปขึ้นอยู่ที่นู่นสี่สมานแป้นสุวรรณ
ครับมีผมได้ข่าวว่ามีมีหลายคนเลยฮะเคยเจออ่านเจอ
เออ ของพ่ออ่ะชื่อชื่อสมานแป้นสุวรรณเหมือนกันทุกคนเลยแต่ของพ่อพิเศษตรงที่ตรงนอนเนนตัวสุดท้ายมีมีตัวการัน
กะลันใช่ไหม กะลันเนี่ยมันมาที่หลังเลยนะที่ที่แรกผมนอนเนนธรรมดาแล้วตอนพ่อเสียก็ไปทำบัตรมรณะอะไรเงี้ยทางเขตเขาคงจะขีดผิดผมก็บอกว่าลบได้ไหมเขาบอกไม่เป็นไรหรอกใช้ได้
เหรอ ครับ โอ้โห
ก็เลยต้องใช้มาตั้งแต่นั้นมาเลย
อื
โอ้ยนานห้าหกสิบปี
ม ตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็ดีใจอะที่เขาจะมาหา
ครับ
<laughs> ก่อนที่จะมีข่าวนี่ผมยังคุยกับลูกสาวคนโตนี่เลย ว่าหนูยังมีพี่สาวอีกคนนะผมพูดอยู่เรื่อย
อืมเหรอฮะ
พูดอยู่เรื่อย
เนี่ยตอนนี้ลูกสาวดูไลฟ์สดพ่ออยู่เนี่ย เขาน่าจะกำลังน้ำตาคลอเบ้าร้องไห้อยู่เนี่ยที่หน้าปากซอย
ครับ รักนะผมรักไม่ไม่เคยปิดกั้นลูกเลยนะมาได้ตลอดเวลา ผมไม่เคยไม่เคยปิดกั้น แล้วก็ไม่เคยปิดบังใครด้วยในซอยนี้รู้หมด
อ๋อ
รู้หมด
เหลือแค่เห็นตัวตนเท่านั้น
รู้หมด ใช่รู้หมดว่าพึ่งก็เป็นลูกของพ่ออะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ตอนนี้พร้อมเจอลูกสาวหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเต้ยเดินออกไปรับพี่พึ่งสักครู่นะจ๊ะ
<laughs> มาแล้วครับ
ใช่เขามาแล้วเขานั่งรถอยู่หน้าปากซอยเอ้ยหน้า หน้าเขตนี้
อ๋อครับ
โอเคครับพ่อ หาพ่อตั้งแต่สุพรรณบุรีนู่นนะดูนั่นนี่ สมานแป้นสุวรรณไปขึ้นอยู่ที่นู่นสี่สมานแป้นสุวรรณ
ปัญหาในอดีตของผู้ใหญ่ทำให้กลายเป็นความพลัดพรากกว่า สี่สิบห้า ปี จนทำให้พ่อลูกเกือบไม่ได้เจอกันอีกเลยนะคะ
เป็นไงบ้างจ๊ะตอนนี้ได้เห็นหน้าคุณพ่อแล้วยังเห็นแบบเคลื่อนไหวการพูดการจาละ
พูดแล้วค่ะ พอเปิดภาพมาก็ร้องไห้ไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ
ร้องไห้ไปรอบนึงแล้วโอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเนาะ
ค่ะ
จาก สี่สิบห้า ปีที่พลัดพราก ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่ก้าวแล้วค่ะ แล้วพ่อลูกก็จะได้เจอกันจริงๆสักที
อ่า
โอ้โหนู่นพ่อ
ครั้งแรกในรอบสิบห้าปี ขอบคุณครับ
โชคดีลูก ไม่ได้ปิดกั้นนะ มันที่ว่าไม่ได้มาหาเอง แม่แม่แดงใจร้าย
แม่ไม่
ไม่ยอมบอก ไม่ได้ทิ้งลูกเลยนะบอกให้
หนูเข้าใจค่ะหนูตามหามาตลอดแต่แม่ไม่ยอมบอก พยายาม search ดูในเฟซบุ๊กในอะไรตลอดเวลาค่ะ เพราะว่า หนูมันมีปมด้อยตรงที่ว่าเขาถามหาว่าพ่อคือใครอะไรยังไง เวลาไปโรงเรียนไปอะไรหนูก็ไม่มีพ่อที่จะไปอะค่ะ
เออตอนนี้มีแล้วตอนนี้มีแล้วโชคดีโชคดี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะหนูก็พยายามตามหามาตั้งแต่พอหนูจำความได้หนูก็ถามมาตลอดแกก็ไม่บอก มีครอบครัวหนูก็ถาม หลังจากอายุยี่สิบไปหนูก็ถามตลอดจนถึงณปัจจุบันนี้หนูก็เลยรออีกสักตั้งว่าเพจอีเต้ยจันน่าจะช่วยหนูได้ ถ้า ครั้งนี้ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ไม่ทำอะไรไม่ได้หนูก็คงหมดหวังอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเคสหินแล้วแหละคิดว่าจะไม่เจอแล้วค่ะ
โชคดีแล้วลูกโชคดีแล้ว แล้วมีอะไรก็ดีก็โทรมาหามาคุยได้แล้วแค่นี้ก็มาหาก็ได้ไม่ปิดกั้น
ค่ะ
รับเสมอ ยอมรับนะเก่งนะทีมงานเนี้ยผมดูอยู่เนี่ย
ดีใจเหมือนกันค่ะถ้าไม่ใช่อุ๊บเอ๊ะ
เก่ง เมื่อเร็วๆนี้ก็เห็นว่าตามหาใครเจอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เรื่องหนึ่ง
ที่คิดถึงพ่อ
ขอบคุณเหมือนกันตามมาตลอดค่ะไม่ใช่ว่าไม่เคยตาม
ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
ใช่ค่ะเหมือนกันไม่คิดเหมือนกัน
แล้ว
อ้อมกอดของน้องสาวที่เคยเป็นคนแปลกหน้า แต่ตอนนี้เธอคือคนสำคัญที่ทำให้พี่ผึ้งได้คลายคำถามที่ติดอยู่ในใจมาตลอดหลายสิบปีค่ะ สี่สิบห้า ปีแห่งการรอคอย วันนี้มันคุ้มค่าเหลือเกินค่ะ จากเคสที่ดูเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้ ความหวังริบหรี่แทบหมดสิ้น กลับกลายเป็นเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ของความรักที่พลัดพราก โซเชียลได้พิสูจน์อีกครั้งแล้วว่า แม้จะเป็นเคสหินแค่ไหน หากหัวใจยังไม่ยอมแพ้ ความพยายามก็ไม่สูญเปล่าค่ะ ยินดีกับพี่ผึ้งและพ่อสมานจากใจจริงนะคะ
ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้ไปพลิกแผ่นดินสุพรรณบุรีเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ไปเปิดโทรศัพท์ดูเพราะทำงานเล่นโทรศัพท์ไม่ได้
นั่นน่ะสิ <chuckles>
นี่แหละเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์
เออ นะ เออ ปาฏิหาริย์แห่งรักมากเนี่ยฝนอวยพรแล้วเนี่ย
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณทางรายการด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่ที่พี่ได้เจอพ่อ
ด้วยความยินดีขอบคุณมาก ๆเลย โอ้ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ขอบคุณทุกอย่างเลยเนาะ
นี่ฟ้าฝนเป็นพยานเห็นไหม
เออ ฝนตกแล้วเนี่ย
ไกล สุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ มีคำถามผุดขึ้นมามากมาย ทำไม ทำไม ทำทำไม แต่พอได้สวมกอดกาย ทำไม ทำไม ก็ถูกก้าวข้าม อานุภาพของกอดนั้นมันช่างงดงาม มันนอกเหตุเหนือผลเกินจะไถ่ถามว่า ทำไม ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจ